นี่คือมายากลทายใจชุดหนึ่งนะครับที่น่าดูทีเดียวลองมาดูวิธีการนะครับ จะเห็นว่าผมมีกล่องไพ่อยู่หนึ่งใบนะครับหลังกล่องไพ่นี้ผมจะมีคำทำนายอยู่แล้วนะครับสิ่งที่อยู่ข้างหลังกล่องไพ่นี้ถูกกำหนดไว้ล่วงหน้าแล้วครับนี่คือสิ่งที่ผมทำนายไว้ และผมจะมีวัตถุอยู่3ชิ้นด้วยกันก็คือ 1 ลูกเต๋านะครับ สีแดง1ลูก ลูกกลมเหล็ก1ลูกแล้วก็ ชิปนะครับ1อัน คราวนี้นะครับต้องตัดสินใจให้ดีนะครับที่ผมจะให้ผู้ชมนะครับ เลือกวัตถุนี้1ชิ้นออกไปครับ ตัดสินใจแล้วเลือกได้เลยครับ โอเค ผู้ชมเลือกลูกเต๋าใช่ไหมครับผมเอาชิปกับลูกเหล็กออก นี่คือลูกเต๋าที่ผู้ชมเลือกนะครับ และนี่คือคำทำนายของผม Triplex V2 นะครับทายใจมหัศจรรย์